อัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ ในวันนี้นะคะ นั้นก็ขอมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนสื่อกลางนะคะ ระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กับคุณนะคะ วันนี้นะคะแนนจะมาสื่อสารว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่ออะไรกับคุณนะ ในคลิปนี้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อย่าเพิ่งเชื่ออะไร อย่าเพิ่งเอาไปเลียนแบบอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่า ยังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะคะ เป็นไปเพื่อการถ่ายทอดกฎแห่งกรรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดในการตัดสินว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดนะคะ เป็นเพียงแค่การ ประกาศกฎแห่งกรรมให้รู้เฉยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยเลยนะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่ออะไรผ่านไพ่สองใบนี้นะคะ The Moon Reverse ค่ะ แล้วก็ Ten of Swords นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ในตอนนี้นะคะ เป็นภาพสะท้อนนะคะของตัวตนของคุณในอดีตนะคะ ที่คุณสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ นะคะ คุณทำทุกอย่างอะด้วยการที่แบบบดบังตัวตนที่แท้จริง ด้วยความที่แบบ ไม่แสดงความรู้สึก ไม่แสดงความคิดเห็น ไม่แสดงอะไรออกมาเลยนะคะ คุณแสดงออกเหมือนกับว่า คุณไม่แคร์ตัวตนที่แท้จริงของตัวคุณเลยอะแล้วคุณกลัวตัวตนที่แท้จริงของตัวเองมากๆในตอนนี้ มันจึงทำให้คุณรู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อย และรู้สึกแย่ เพราะคุณไม่สามารถเป็นตัวเองได้เลย แม้กระทั่งเวลาอยู่คนเดียวอะ คุณยอมรับตัวเองไม่ได้ คุณยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ตัวคุณในอดีตนะคะ อาจจะเคยแสดงตัวตนของคุณออกมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้รับการยอมรับจากคนรอบตัว นะคะ หรือว่าถูกปฏิเสธจากคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะมันคือบาดแผลภายในจิตใจของคุณ ที่มันส่งผลกระทบให้คุณไม่สามารถที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมาได้ และยิ่งคุณแสดงตัวตนที่ปลอมออกมาเท่าไหร่ สิ่งที่คุณแสดงอ่ะยิ่งทำร้ายตัวตนที่แท้จริงของคุณ และทำร้ายชีวิตที่แท้จริงของคุณมากขึ้นเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวตนของคุณไม่ได้เป็นตัวตนที่น่าเกลียด ตัวตนของคุณไม่ได้เป็นตัวตนหรือจิตวิญญาณที่ ที่ไม่ดีหรือว่ามีเจตนาทำเพื่อเพื่อเกิดขึ้นขึ้นมาทำในสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ ไม่ใช่นะคะ ตัวตนของคุณนะมีความน่ารัก มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยน มีความแสนดีอยู่ในนั้น แต่แค่คุณไปอยู่ผิดที่ หรือแค่คุณไปเติบโตในที่ที่ทำให้คุณจำเป็น ที่คุณจะต้องมีกำแพง ที่คุณจะต้องเข้มแข็ง เพื่อที่คุณจะได้เป็นแรงผลักดันให้กับคนอื่น ในการใช้ชีวิต ในรูปแบบของความเข้มแข็ง ความเข้าใจตัวเอง ความอ่อนโยน แล้วก็ใช้ชีวิตในรูปแบบที่เขาต้องการในแบบที่เขาต้องการจริงๆนะคะ และเป็นคนที่ต้องผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณจึงไม่สามารถที่จะแสดงเป็นตัวคนอื่นได้นะคะ เป็นตัวของตัวเองให้ดีให้มีความสุขค่ะแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะทำมันน่ะคืออะไรนะคะ แล้วคุณจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่นั้น ไม่งั้นน่ะคุณจะอยู่อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะตายแล้วคุณจะเกิดใหม่ แล้วคุณก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเดิมซ้ำซากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงบอกคุณว่าให้คุณน่ะ รับรู้และเข้าใจตัวเองให้มากนะคะ เห็นใจตัวเองให้เยอะ เห็นใจตัวเองให้มาก เป็นคนดีได้ค่ะ สร้างกำแพงขึ้นมาได้ค่ะ แต่คุณก็จำเป็นที่คุณจะต้องใช้ความเมตตาใช้ความเข้าใจแล้วก็ ใช้ ปัญญาทางโลกก็คือในเรื่องของการใช้ชีวิตมุมมองอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ จิตวิญญาณของคุณกับร่างกายของคุณน่ะต้องไปในทิศทางเดียวกันต้องไปพร้อมกันนะคะ ในตอนนี้ร่างกายของคุณเติบโต ประสบการณ์ของคุณเติบโต แต่จิตวิญญาณของคุณถูกกดทับ เพราะฉะนั้นแล้วว่าคุณจำเป็นที่คุณจะต้องปลดปล่อยตัวเองออกมา เพื่อที่จะได้เรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งร่างกายและจิตวิญญาณไปพร้อมๆกันนะคะ การที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณของคุณได้ในตอนนี้นะคะ ก็คือ การที่คุณน่ะเขียน เขียนค่ะ ตั้งสติดีๆนะคะ แล้วคุณก็เขียนออกมาค่ะ ว่าตอนนี้คุณแบบ คุณรู้สึกอะไร คุณรู้สึกยังไงนะคะ คุณเขียนออกมาเลย แล้วอะไรที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้นะคะ แล้ว แล้วคุณค้นหาไปเรื่อยๆค่ะ ลึกๆไปเลยค่ะ แล้วคุณจะเข้าใจตัวตนของคุณมากขึ้นนะคะ คุณทำความเข้าใจตัวตนของตัวเองให้มากนะ แล้วก็ตอนนี้คุณไม่ต้องไปแคร์รอบตัวคุณมากหรอก เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวที่คุณเคยผ่านมา มันไม่ใช่ตัวคุณนะคะ มันไม่ใช่ตัวคุณ มันเป็นเพียงสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณเลือกที่จะทำในช่วงเวลาหนึ่ง ภายใต้การกดดันของจิตวิญญาณที่ไม่ใช่จิตวิญญาณของตัวคุณเอง คุณไม่ได้ใช้จิตวิญญาณนำทางในการใช้ชีวิต และจิตวิญญาณของคุณก็ไม่ได้ถูกนำออกมาใช้ นะคะ คุณใช้จิต ของร่างอ่ะ คุณใช้แค่ร่างกายนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของคนอื่น แล้วก็แรงกดดันจากสิ่งรอบตัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อคุณเลือกใช้ในตรงนี้นะคะ มันก็ไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วค่ะ ปล่อยค่ะ เราก็กลับเข้ามาดูใจตัวเอง เข้าใจตัวเอง เข้าถึงตัวเอง และทำในสิ่งที่ตัวเองเกิดมาเพื่อที่จะทำ ทำในสิ่งที่จิตวิญญาณของตัวคุณต้องการที่จะทำ แต่ก่อนหน้าที่คุณจะทำได้นะนะคะ คุณหาเจอ หาให้เจอ เมื่อคุณหาเจอแล้ว คุณก็ เลือกค่ะ เลือกตัดสินใจกับตัวเอง บอกกับตัวเองว่าคุณเลือกที่จะทำในสิ่งนี้นะคะ แล้วคุณก็ทำค่ะ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะมันจะทำให้คุณเติบโตขึ้นและจิตวิญญาณของคุณนะถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องของความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจอ่ะ ก็จะมีความสุขค่ะ สามารถผ่านไปได้ แล้วก็มันไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงสำหรับคุณ คุณจะสามารถแก้ไขได้ มีความสุขได้ แล้วจิตวิญญาณของคุณนะ ถ้าคุณเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณได้อะคุณสังเกตดู คุณสามารถเอาเอาสิ่งนั้นมาเปรียบเทียบกับอดีตได้นะคะ อดีตที่ผ่านมาได้ว่า จิตวิญญาณของคุณเบาลงนะคะ จิตวิญญาณของคุณมันเบาลง แล้วมันมีความสุขมากขึ้น ถึงแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องราวที่หนักหนาสาหัสกว่า กว่าเมื่อก่อนที่คุณผ่านมานะคะ แต่รอบตัวคุณอะไม่ว่าอะไรก็แล้ว แต่ถ้าคุณได้ทำหน้าที่ของจิตวิญญาณของคุณ นะคะ รอบตัวต่อให้มีเรื่องแย่ๆเท่าไหร่อ่ะคุณจะไม่ได้รับผลกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้รับเพียงแค่ ห้าสิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ ตามแต่จิตวิญญาณของคุณและตามแต่หน้าที่ของคุณและตามแต่การตื่นรู้ของคุณและตามแต่การเข้าถึงปัญญาในตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะสามารถรับรู้ได้เท่าไหน แล้วก็สามารถที่จะแบบแบกรับได้เท่าไหร่ เท่านั้นเองนะคะ อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะมาเตือนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะสำหรับวันนี้นะคะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ขอกอดเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจทุกๆคำขอบคุณที่ส่งเข้ามาให้กันตลอดนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยที่ support กันและกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การ support ช่องนะคะ แล้วก็การ support ทางด้านของจิตวิญญาณนะคะสำหรับวันนี้นะคะนั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย